จ้า ราดหน้าเส้นใหญ่หมูหมักเด้อแซ่บแซ่บแซ่บค่ะ ราดหน้าเส้นใหญ่หมูหมัก หมูนุ่มๆค่ะ ค่ะ มากินได้เด้อมากินได้มากินได้จ้ะ มากินกับป้ากะปีค่ะ ค่ะ หมูหมัก เนาะ ราดหน้าหมูหมัก จ้ะ ตาแซ่บตาแซ่บอุ้ย ตาแซ่บคักแซ่บแน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ มากินกับป้ากะปีได้เด้อจ้ะ ราดหน้าหมูหมัก ค่ะ มากินได้มากินได้ แซ่บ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 อุ้ยละเมิง เพีย หมูตอน ใหญ่ตอนเขออุ้ยแซ่บ